สวัสดีครับ พี่น้องพ้องไปสุขุสุขนครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันยามเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดครับพี่น้องหนุ่มหน้ามลก็สิมาเฮ็ดอาหารให้พี่น้องได้อยู่ได้กินคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนู อ่อมหมูแซ่บๆครับพี่น้องสูตรเด็ดเลยครับพี่น้องรับรองได้ว่าแซ่บแน่นอนครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้องแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง โอเคครับ ตั้งไฟพี่น้อง ใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำลงไปพอประมาณก่อน พริกแกงครับพี่น้อง นี่ครับผมพริกแกง ที่เราตำไว้ครับ ก็สิมี พริก แห้ง หอมตะไคร้ครับพี่น้องนี่นะครับผมใส่ลงไปเลย คนให้มันหอมพี่น้องคั่วให้มันหอมก่อน หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้เท่านี้มากินมาแซ่บนำหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำลงไปจักหน่อยครับพี่น้อง หอมห่วยๆพี่น้อง สูตรเด็ดเลยครับมื้อนี้ หลังจากน้ำเดือดพี่น้องเราก็ใส่หมูเลย นี่ครับผมหมูหั่นไว้เรียบร้อย เดี๋ยวรอหมูสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง จะฟ้าวคนเด้อพี่น้องคันคนมันสิคาวครับ นี่ครับผมหลังจาก หมูลงไปแล้วเราก็ หั่นมะเขือพี่น้องนี่ครับผมมะเขือ หั่นเลยครับพี่น้อง ตามใจมักเด้อมะเขือก็ได้ ใส่บักเขือก่อนพี่น้อง เพราะว่าบักเขือเนี่ยมันสุกยาก เฮ็ดอาหารตามสไตล์หนุ่มหน้ามลพี่น้อง สดๆจากนั่นเลยครับพี่น้องจากสวน นี่ครับผมโอ้ย แซ่บแน่นอนพี่น้องเลย นี่ครับผม โอ้เขือสุกพี่น้องเลย ต่อไปใส่บวบพี่น้อง ตอนโคโลเคเลพี่น้องเอ้ย มันค่อยสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ตามด้วยถั่วพี่น้องถั่วถั่วถั่ว ใส่ผักหลายๆพี่น้องมันก็สิแซ่บ กินได้เบิดบ้านครับพี่น้อง ใส่ผักหลายพี่น้อง หลังจากนั้นปรุงรสเลยพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง ชูรสชาติให้แซ่บนัว ช้อนเดียวพอพี่น้อง ใส่หลายมันสิแซ่บคักพี่น้องเอาส่ำนี้แหละ ต่อไปน้ำปลาพี่น้องปลา ต่อไปปลาร้าพี่น้องน้ำปลาร้า นี่ครับผมของแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ปลาร้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย สูตรเด็ดเลยมันนะ นี่ครับผมโอ้ย หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย หอมปลาแดกปลาร้าพี่น้องเอ้ย ของแซ่บมันอยู่ที่ปลาร้าเลยพี่น้องเอ้ย มากินมาแซ่บมันหนังมันเด้อพี่น้องเอ้ย รอบักเขือสุกจักหน่อยพี่น้อง โอ้พี่น้องพุ่นน่ะบักเขือสุกเรียบร้อยพี่น้องพุ่นสุดท้ายเลยครับพี่น้องบาดนี้ สุดท้าย ลืมบอกไปพี่น้องใส่ลูกโดดน้ำครับนี่ครับผม สุดท้ายได้พี่น้องใส่ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาวพี่น้อง หั่นเลย มันสิได้หอมพี่น้องผักชีลาวนี่ ครับผมโอ้ย ของมักของแซ่บเลยครับพี่น้อง มันหอมพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟพี่น้องพุ่นเบิ่งเอาพี่น้องโอ้ย แซ่บพี่น้องครับผม ปิดไฟพี่น้องปิดไฟ เป็นไดเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมหมูแซ่บๆพี่น้อง เรียบร้อยพร้อมกินครับพี่น้อง เฮ็ดอาหารบ้านๆตามสไตล์หนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มหน้ามลก็มาเฮ็ดอ่อมหมูแซ่บๆให้พี่น้องได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มหน้ามลขอตัวไปกินอ่อมหมูแซ่บๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ